ติชนัทฮันห์ พระภิกษุนิกายเซน บิดาแห่งการมีสติตื่นรู้ มรณภาพในวัย เก้าสิบห้า ปี ติชนัทฮันห์ พระภิกษุในศาสนาพุทธนิกายเซน ชาวเวียดนาม ผู้ได้รับความนับถืออย่างสูงทั่วโลก ได้มรณภาพแล้วในวันนี้ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยวัย เก้าสิบห้า ปี ทางวัดชุมนุมหมู่บ้านพลัมแห่งพุทธศาสนิกสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นวัดที่ท่านติชนัทฮันห์เป็นผู้ก่อตั้ง เปิดเผยว่าท่านมรณภาพอย่างสงบที่วัดตื่อฮิ้วในเมืองเว้ประเทศเวียดนาม ซึ่งเป็นวัดที่ท่านบวชเณร ท่านติชนัทฮันห์ได้รับการยกย่องเป็นผู้บุกเบิกการเจริญสติในแนวทางที่เรียกว่าการมีสติตื่นรู้หรือ Mindfulness ในโลกตะวันตก และบุกเบิกการนำศาสนาพุทธเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตในสังคมในโลกตะวันออก ท่านได้กลั่นกรองคำสอนเกี่ยวกับความเมตตากรุณาและความทุกข์ในศาสนาพุทธให้เข้าใจได้ง่าย และอุทิศทั้งชีวิตให้แก่การสร้างความสงบสันติภาพ ท่านติชนัทฮันห์เป็นที่ยกย่องนับถือของคนดังจำนวนมาก รวมไปถึงโอปราห์วินฟรีและธุรกิจบริษัทมากมาย รวมทั้ง Google ได้นำคำสอนและแนวทางพุทธธรรมที่เกิดจากภูมิปัญญาของท่านไปปฏิบัติตาม ติชนัทฮันห์ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ที่วัดที่ท่านเป็นผู้ก่อตั้งในฝรั่งเศส แต่ในบั้นปลายชีวิตในช่วงหลายปีหลังก่อนมรณภาพ ท่านได้กลับไปใช้ชีวิตที่วัดตือฮิ้วในเวียดนาม ซึ่งเป็นวัดที่ท่านบวชตั้งแต่ยังเด็ก ขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก ไทยพามวิลเลจ หมู่บ้านพราหมณ์ประเทศไทย แจ้งว่า ประกาศ พระอาจารย์ติชนัทฮันห์ละสังขาร สังฆะหมู่บ้านพราหมณ์นานาชาติ ขอประกาศว่า หลวงปู่ติชนัทฮันห์ พระอาจารย์ที่รักยิ่งของเราได้ละสังขารอย่างสงบ ณ วัดตื่อฮิ้ว เมืองเว้ ประเทศเวียดนาม เมื่อเวลา ศูนย์นาฬิกาศูนย์ศูนย์นาทีของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า สิริอายุ เก้าสิบห้า ปี เราขอเชื้อเชิญครอบครัวทางจิตวิญญาณทั่วโลก ได้หยุดใช้ชั่วเวลาสักครู่ในความสงบ และกลับคืนสู่ลมหายใจแห่งสติ เพื่อที่เราจะได้โอบรับหลวงปู่ไว้ในหัวใจ ในสันติและความสำนึกคุณด้วยความรักต่อทุกสิ่งที่ท่านได้มอบให้ไว้ในโลก ย้อนหลังคำสอนหลวงปู่ติชนัทฮันห์ ที่ได้มรณภาพในวัย เก้าสิบห้า ปี เมื่อเวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสอง ที่วัดในเมืองเว้ของเวียดนาม ซึ่งนักบวชท่านนี้พูดได้ถึงเจ็ดภาษา ด้วยความที่คำสอนของท่านนั้นเรียบง่ายและลึกซึ้ง สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทำให้มีคนศรัทธาอย่างมากมาย ถ้าคนที่มาพูดกับเราใช้วาจาที่ทำร้ายผู้อื่น เราควรทำอย่างไร ในระหว่างที่เราฟังด้วยความกรุณา เราจะตั้งใจรับฟังเพื่อให้เขาพูดอย่างเปิดใจ มีความทุกข์น้อยลง นี่คือการฟังอย่างลึกซึ้งด้วยหัวใจกรุณา ซึ่งมีสองประการคือ เราก็จะได้รับการปกป้องจากพลังของความกรุณา และจำไว้เสมอว่าเราต้องการให้คนคนนั้นพูดในสิ่งที่อยู่ในใจของเขา และถ้าเราสูญเสียความกรุณา เราก็ไม่ควรนั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะรับฟัง ก็ให้บอกไปว่าให้คุยกันในวันถัดไป เพราะเราต้องฝึกฟังด้วยความกรุณา จุดประสงค์การรับฟังอย่างกรุณาคือ ให้คนคนนั้นมีความทุกข์น้อยลง ถ้าคนคนนั้นมีความทุกข์เขาก็ไม่สามารถใช้วาจาแห่งรัก ในคำพูดจึงมีความโกรธ ความขมขื่น นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องรับฟังด้วยความกรุณา หากคนคนนั้นมีคำพูดที่เต็มไปด้วยการดูถูก ดูแคลน และสร้างความเจ็บปวด เราจะฝึกรับฟังและพูดอย่างมีกุศโลบายอย่างไร เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอีกฝ่ายการรับฟังอีกฝ่ายเป็นสิ่งที่เธอจำเป็นต้องฟัง ถ้าสามารถเห็นความทุกข์ในตัวเขา เธอก็สามารถรับฟังได้ ไม่ว่าจะวิธีใด ถ้าเธอรับฟังด้วยความกรุณาอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเปลี่ยนวิธี ครูจะนำหลักธรรมมาใช้ในโรงเรียนอย่างไร หากผู้บริหารไม่เห็นด้วย เรามีวิธีมากมายที่จะนำคำสอนไปใช้ในโรงเรียน การฝึกเจริญสติไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องศาสนาอย่างเดียว เราสามารถปรับการสอนในห้องเรียนได้ อาจเริ่มต้นจากการตามลมหายใจอย่างมีสติ ถ้าเรามีกุศโลบาย เราไม่ควรแสดงตนว่าเราเก่งกว่าครูคนนั้น ถ้าเรานำไปใช้ในการเรียนได้ การสอบก็จะดีขึ้น ยกตัวอย่าง การนำเรื่องการผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ไปใช้ในห้องเรียน เราก็จะได้รับผลในทางที่ดี และเราควรหาเวลาสนทนากับครูคนอื่น และผู้บริหารว่าจะทำให้การเรียนการสอนดีขึ้นอย่างไร ถ้าครูมีการฝึกปฏิบัติด้วยวิถีแห่งสติ ทั้งการเดิน นั่ง ยิ้มอย่างมีสติ คุณครูก็จะได้รับการชื่นชม ลองจินตนาการดู ถ้าเรามีครูสักคน เมื่อจอดรถแล้วเดินด้วยวิถีแห่งสติ มาทำงานด้วยความเบิกบาน ยิ้ม คุณครูคนนั้นจะมีสัมพันธภาพที่ดี การฝึกสติได้เพิ่มประสิทธิภาพของการเรียนการสอนได้ด้วย เมื่อปฏิบัติเจริญสติแล้ว จะรักษาจิตใจเพื่อรับมือกับความโกรธอย่างไร การปฏิบัติที่ดีไม่ควรบังคับมากเกินไป จะทำให้เรามีความทุกข์ เนื่องจากพระธรรมมีความงดงามในเบื้องต้น เบื้องกลาง และเบื้องสูง และเราไม่มีหนทางไปสู่ความสุข ความสุขคือหนทาง ไม่มีหนทางไปสู่นิพพาน เพราะนิพพานคือหนทาง ถ้าเธอมีความทุกข์ นั่นก็ไม่ใช่การปฏิบัติที่ดี เราต้องเบิกบานในการปฏิบัติก่อน ถ้าจะฝึกปฏิบัติที่จะรักคนที่ทำร้ายเรา ควรทำอย่างไร ถ้าคุณพ่อของเรามีความทุกข์ แล้วไม่รู้วิธีรับมือ เขาก็จะส่งทอดความทุกข์ให้กับเรา ถ้าเรามองเข้าไปในตัวเรา เราก็จะเห็นความทุกข์ของคุณพ่อในตัวเรา เรียกว่า สังสารวัฏ เพราะเราคิดว่าคุณพ่ออยู่นอกตัวเรา นั่นไม่ใช่ความจริง คุณพ่ออยู่ในตัวเรา ความสุขและความทุกข์มีอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกาย ถ้าเราไม่รู้วิธีเปลี่ยนแปลงความทุกข์ในตัวเรา เราควรเปลี่ยนแปลงคุณพ่อที่อยู่ในตัวเรา เราคือผู้สืบทอด เรากำลังนำคุณพ่อในตัวเราเข้าไปสู่อนาคต